กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม beamng drive นั่นเองครับ ซึ่ง beamng drive ก็เป็นเกมจำลองการขับขี่ และก็จำลองอุบัติเหตุต่างๆทางรถยนต์นะครับ โดยที่เกมเนี่ยจะอ้างอิงความสมจริงเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นการชนตามหลักฟิสิกส์ให้ได้ใกล้เคียงกับชีวิตจริงมากที่สุด หรือจะเป็นชิ้นส่วนของรถที่เวลาพังก็จะมีแตกกระจายออกมา ซึ่งถ้าคุณอยากรู้ว่าเกมนี้เป็นยังไง งั้นเราไปดูกันเลยครับ ก็ตามนั้นแหละครับ โดยสิ่งแรกที่เราจะมาทดลองกันเลยเนี่ย คือลองเอารถสปอร์ตคันเนี้ยพุ่งชนกับกำแพงคอนกรีตข้างหน้านี่ดู ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง โอเค let's go เอาล่ะสาม สอง หนึ่ง ไปเลย พุ่งมาแล้ว ใช่ครับ อุ้ย ใช่ รถมันจู้ไปเลยนะ เดี๋ยวเราดึงมันออกมาก่อนเลย อุ้ย หลุดออกมาเลย ชึบ อ่า นี่ก็คือสภาพของรถที่พุ่งชนกำแพงคอนกรีต อืม ค่อนข้างยับ และต่อไปผมจะลองทดลองเอารถคันนี้เหินลงมาจากเนินดู ที่มีความชันสุดๆ เป็นยังไง เราไปดูกันดีกว่า อืม เดี๋ยวพุ่งมาแล้ว หุ้ย รถลอยจังหวะนี้จะให้อภัยกระจกข้างหลุด ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้นั้นมียานพาหนะมากมายให้ผู้เล่นได้เลือกสรรเอาไปทำลายทิ้ง หรือว่าจะเอาไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่ แน่นอนว่านอกจากการเอาไปทำเอารถไปทำลายเล่นแบบผู้โรคจิตแล้ว เรายังสามารถเอาไปขับเล่นแบบ simulator ได้อีกด้วย เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โดยรถคันนี้ถ้าเรากด V เพื่อสตาร์ทเครื่อง มันก็จะมีเสียงแบบนี้เลย แล้วยังสามารถกดปุ่ม F เพื่อลงมาเดินดูรถของเราแบบนี้ได้ โดยที่ประตูทุกบานก็จะเปิดออกได้แบบนี้เลย นี่กระโปรงหลังก็เปิดได้ ซึ่งนอกจากประตูกับกระโปรงหลังแล้ว ถ้าเราเดินมาในรถ เราจะเห็นปุ่มตรงนี้ปุ๊บ กดหนึ่งทีจะเป็นการเปิดฝากระโปรงแบบในชีวิตจริงเลย ซึ่งเราก็จะเปิดมาดูเครื่องยนต์แบบนี้ได้เลย ดูแบบใกล้ๆไปเลย อ่ะ ที่ว่าจำลองการขับขี่เป็นไง เราสามารถสมมติบทบาทเข้าไปขับรถของเราได้จริงๆ ตัวอย่างเช่นแบบนี้ เราสามารถเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วขับขี่ไปได้แบบสมจริงสุดๆ ซึ่งแน่นอนว่านอกจากการเอารถไปพังเล่นแล้วและขับเล่นภายในแมปต่างๆที่เมืองที่เกมนั้นมีให้ คุณยังสามารถ custom รถของคุณได้ตามใจชอบอีกต่างหาก เช่นคุณสามารถที่จะปรับแต่งขนาดล้อได้ตามสบายเลย ไม่ว่าจะเป็นล้อขนาดต่างๆ สีที่มีลวดลายต่างๆ ในกรณีนี้ผมจะลองใช้ล้อ ยี่สิบหกคูณเก้าจุดห้า ดู นี่เราก็จะได้รถสุด perfect ที่มีลวดลายสุดเท่ออกมา นอกจากล้อแล้วเราสามารถแต่งสปอยเลอร์ได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์แบบต่างๆ ไม่ว่าจะมี เป็น wing แบบนี้ นี่เท่สุดๆไปเลย ซึ่งจะทำให้การขับขี่ของคุณนั้นไม่น่าเบื่ออีกต่อไป นอกจากการแต่งรถสุดเท่ที่จะ custom ได้อย่างหลากหลายนั้น คุณยังสามารถหาอะไรเล่นสนุกๆกับ เอ ไอ ภายในเกมนี้ได้ อย่างในกรณีนี้ผมจะทำให้ เอ ไอ เนี่ยมาไล่ล่าผม อันดับแรกก็ต้องเปิดไซเรนรถตำรวจก่อน โอเค อันดับต่อไปเราก็ให้ไปที่รถของเรา เราก็สามารถเลือก เอ ไอ เขาก็จะมีหลายกรณี ไม่ว่าจะเป็นขับตามมา ขับหนี ในกรณีนี้ผมจะให้มาไล่ผม แล้วเราก็แค่ขับหนีแบบนี้ ก็นั่นก็จะเป็นตัวอย่างเล็กๆในการขับขี่หนี เอ ไอ โอ้ย นอกจากจะไปเล่นวิ่งไล่จับกับ เอ ไอ ในโหมดทั่วไปแล้ว คุณยังสามารถเอารถแข่งสุดเท่มาเทสสมรรถภาพในสนามแข่งได้อีกด้วย โอ้ ดีนะที่ชนเลย อันที่จริงขับดีๆก็ขับได้อยู่ เห็นไหมล่ะ ก็ไม่ได้ยากอะไร ก็นั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วครับ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมานะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอย่าลืมรอคลิปใหม่ๆจากผมก็ กดติดตามไว้ด้วยล่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ